ถอดหน้ากากครับ
ตักแก่สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับเราถอดหน้ากากแล้วนะครับ แล้วเปลือกทุเรียนเนี่ย เราจะไปทำอะไรต่อครับ
วันนี้ผมจะมาสาธิตเกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยเปลือกทุเรียนแล้วเรามาจะรู้ว่าทำกันยังไง ทำกันแบบไหนเราไปดูกันเลย
ไปดูเลยครับ
เย้
หลังจากที่เราถอดหน้ากากนะครับ เปลือกทุเรียนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเปลือกทุเรียนเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ครับเราจะพบกับเชฟแบงค์นะครับมาทำอาหารให้กับต้นไม้กันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับเชฟแบงค์ครับวันนี้
ครับผม ก็ผมจะเริ่มต้นเลยนะครับเราจะมี ตัวหลักเลยอันนี้ก็จะเป็นเปลือกทุเรียนเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับเพื่อความสะดวกในการเคี้ยวของต้นไม้นะครับ
อ๋อ
ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงแต่งกันนะครับถ้าเป็นอาหารก็น่าจะเป็นผักชีนะครับอันนี้เป็น ใบไผ่ นะครับ
ใบไผ่นะครับ
ครับผม
โอเคตัวต่อไปครับ
อันต่อไป อันนี้เป็นน้ำตาลโมลาดนะครับน้ำตาลโมลาดก็ใช่โมลาดอันนี้นี่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับ
โมลัสใช่ไหมครับ โอเค โอเคครับผม
อันนี้ เขาเรียกว่ากากน้ำตาลบ้านเราเรียกกากน้ำตาลตัวต่อไป อันนี้เขาเรียกว่ารำยาบ
ไม่ใช่ลำไทยใช่ไหมครับใช่โอเค
ไม่ต้องรำไทยครับเดี๋ยวเขาจะไปรำกันในเองครับ
โอเคครับผม
ต่อไปน้ำซุปตัวเนี้ย
น้ำซุปนะครับน้ำซุปข้าวมันไก่ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เหมาะสำหรับต้นไม้นะครับคนห้ามกินนะครับ
โอเค ต้นไม้ ตัวนี้
น้ำซุปตัวนี้จะเป็นน้ำหมักชีวภาพสูตรเฉพาะเลยไม่บอก
โอเคครับผม
เชิญชมการคลุกเคล้ากันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนี่นะครับเปลือกทุเรียนหั่นละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ได้แต่พอคำสำหรับต้นไม้เทลงไป ขั้นตอนที่สองเราใส่ ใบไผ่ เทลงไป โอ้เลอะเทอะเลอะเทอะ ขั้นตอนที่สาม ลำหยาบเทลงไป ขั้นตอนที่สี่น้ำหมักหรือน้ำซุปของต้นไม้นะครับ เทลงไป ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายน้ำตาลโมลาด นะครับโอ้คนนิดนึงคนนิดนึงครับ เทลงไป เทลงไปเทลงไปเทลงไป ครับ หลังจากนั้นเราก็นำคลุกเคล้าให้เข้ากันป้าบป้าบนี่ครับ นี่ครับตัวนี้จะมีธาตุอาหารโพแทสเซียมเพื่อช่วยบำรุงพืชในเรื่องของผลนะครับแล้วก็เป็นตัวบำรุงราก ลงไปตัวนี้เราจะเก็บและหมักไว้ได้2 เดือนถึงจะนำไปใช้งานได้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผมก็ทำเรียบร้อยเสร็จแล้วยำเปลือกทุเรียนอีก2 เดือนข้างหน้าเราจะพาให้กับบรรดาเหล่าลูกค้าของผมนะครับต้นไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ โอกาสหน้าจะมีคลิปต่อไปเป็นอาหารแบบไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจอย่าลืมเย้